ตัววันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะครับได้ไพ่สีถ้วยต้องบอกโอโอเลยนะครับ
คืออะไรคะโอโอ
ดวงไพ่สีถ้วยโอโอคือว่าดวงไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
ถ้าอีอีก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับโอ
เอ๊ะนี่มันภาษาศัพท์ MSN นะ
<laughs> นะครับนะในไพ่สีถ้วยนี่บ่งบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของช่องท้องระบบขับถ่ายคนผู้หญิงที่ชอบอั้นปัสสาวะจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อักเสบค่ะ
นะครับส่วนใครที่แอบชอบคนอยู่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นได้เพียงแค่เพื่อนนะครับส่วนเรื่องของการเงินการงานนั้นน่ะถ้าไปสมัครงานอะไรอยู่ต้องทำใจว่าค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งในการที่จะสมหวังนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยดูเหมือนจะมีเข้ามาแต่มันก็หมดสิ้นหายไปนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการงานน่ะคนงานทั่วไปนั้นอาจไม่ค่อยดีนักมีปัญหานิดบ้างแต่ถ้าคนที่ทำเกี่ยวเรื่องอาหารการกินโอครับผ่านได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอเคก็เรียกได้ว่ายังดีอยู่นะคะ
โอเค ยังดีอยู่